ส่วนคนปฏิวัติเนี่ยคนนี้คนนี้
ก็แล้วเรื่องของปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัตินี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
เครื่องรังวัดที่ดินของกรมที่ดินที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยมันคือเครื่อง ATK
ดาวเทียมรังวัดกันเลยครับ ATK ATK ใช้ระบบดาวเทียมไปรังวัด
นายกพูดว่าอะไรอ้าว
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ไม่ได้ฉลาดที่สุด นะเหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่ครับกลับมาเจอกันวันพฤหัสแบบนี้นี่คือ EP ที่34โอ้ เซอร์ไพรส์มาก เราจะมาคุยกันด้วยเรื่องของประโยคเด็ดการประชุมสภา การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารโดยฝ่ายนิติบัญญัติที่รุนแรงที่สุดละนะฮะในระบอบรัฐสภาแบบนี้ถือว่ารุนแรงถือว่าโจมตีถือว่าหวังเป้าได้หวังผลได้ว่าอาจจะมีส่วนในการล้มรัฐบาลจะล้มคาสภาได้หรือเปล่าก็เคยมีแต่นานทีจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่แล้วจะมีผลกระทบคือนำมาซึ่งเหมือนกับบ่อเกิดของการเอาไปขยายผลต่อนะฮะความเสียหายครั้งแรกหลักฐานเกิดขึ้นในสภาจากนั้นพอปิดสภาปั๊บเนี่ยก็จะมีคนเอาหลักฐานที่เกิดขึ้นในสภาเหล่านี้ไปต่อยอดในการส่งให้องค์กรตรวจสอบทั้งหลายนั้นเข้ามาตรวจสอบอย่างเช่นส่งให้ปปช.ตรวจสอบต่อส่งฟ้องศาลในการตรวจสอบต่อไปฟ้องพนักงานตำรวจแบบนี้นะฮะอ้าวคราวนี้เรามาดูกัน อันแรกเลย <coughs> อันแรกนั้นเปิดมา เมื่อเปิดสภาปั๊บก็จัดให้เลยฮะ เวลาเปิดสภาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคนที่จะต้องลุกขึ้นประเดิมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็คือคนที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็จะเปลี่ยนไปตามสมัยเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆเหมือนนายกเนี่ยแหละ คราวนี้ก็คือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วก็พูดไปนะฮะว่าที่จะมาอภิปรายนั้นมีอะไรบ้างนะไร้สมรรถภาพหย่อนวินัยไม่มีความสามารถ อะไรของเขาว่ากันไปนี่คือผู้นำฝ่ายค้านในสภาหลังจากผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรพูดเสร็จปั๊บก็จะเป็นธรรมเนียมเหมือนกันครับที่นายกรัฐมนตรีมักจะอยู่ในที่ประชุมแล้วก็ขึ้นโต้ว่าผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเซตแรกที่พูดไปซึ่งมันจะยาวหน่อยเพราะเป็นการปฐมบทถึงเรื่องของญัตติว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างตลอด4วันนายกรัฐมนตรีมีอยู่ท่อนหนึ่งครับคือท่อนก่อนจบ นายกพูดว่าอะไรอ้าวนายกไม่ใช่คนที่รู้เรื่อง เก่งทุกเรื่องหรือฉลาดที่สุดเหมือนบางคน ที่ท่านบอกฉลาดที่สุดเนี่ยแต่ตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ท่านคงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อนว่าดีกว่าผมแต่ไม่เป็นไรก็เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันอ้าวไปฟังเสียงช่วงนี้หน่อยฮะ
นายกไม่ใช่คนที่รู้ทุกเรื่อง ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง ไม่ได้ฉลาดที่สุด นะเหมือนบางคนที่ท่านบอกว่าฉลาดที่สุดนั่นแหละตอนนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ผมก็ทราบดีว่าท่านก็คงชื่นชมหลายคนที่เคยทำงานมาก่อน ว่าดีกว่าผมโน่นนี่ไม่เป็นไรครับ ก็ เอากลับมาให้ได้กันแล้วกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ <laughs> เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกัน ประมาณนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วก็มันก็ เราเข้าใจกันดีนะครับคุณผู้ชมครับว่าหมายถึงคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละนะครับเนี่ย ที่บอกว่าเคยทำงานมาก่อนทำดีกว่าผมแต่ไม่เป็นไรก็เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันก็คงไป พูดถึงเรื่องของพล ไม่ใช่สิพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจริงๆก็คุณทักษิณนั่นแหละนะฮะที่ว่ากันว่าทำดีอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่เพื่อไทยคิดนะครับ <coughs> บอกว่าให้เอากลับมาให้ได้ เอากลับมาให้ได้ก็คือเอากลับมาประเทศไทยให้ได้แล้วก็สามารถที่จะลงเลือกตั้งได้ด้วยนะครับเอากลับมาแล้วไม่ได้ลงเลือกตั้งก็ไม่ได้จะมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมาบริหารประเทศนะครับก็ต้องถามว่าจะทำได้หรือไม่ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าในอนาคตมันจะทำได้หรือเปล่ายังไม่สามารถฟันธงได้แต่สำหรับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้นะฮะ นี่ก็คือ เรื่องแรก ก็ถือเป็นสีสันที่น่าสนใจที่สุดพอสมควรสำหรับวันแรกนะฮะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับ แต่พอวันที่2นี่สิฮะ <coughs> วันที่2ก็จริงๆแล้วมีสีสันเยอะแยะถือว่ามากขึ้นกว่าวันแรกนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสัก6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้ เป็นที่ฮือฮามากฮะ นั่นก็คือรองนายกรัฐมนตรี ขึ้นมาตอบกระทู้ถามของสมาชิกรัฐสภา ตอบกระทู้ถามของสสนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของนาฬิกาเพื่อน เขาก็บอกว่าเป็นคนมีเพื่อนเยอะ เป็นคนมีเพื่อนเยอะคุณไม่รู้หรอกคุณไม่เคยมีเพื่อนแบบผมหรอกสิผมมันมีเพื่อนดีๆเรียนกันมาตั้งแต่ประถมมัธยมอ่ะโรงเรียนเซนต์คาเบรียลคุณ เขาก็ให้ผมยืมนาฬิกาเอาว่ากันไปแล้วเรื่องที่ผมก้าวล่วงไม่ได้นะเป็นเรื่องของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เป็นเรื่องของปปช.ผมไม่เกี่ยวปปช.เขาจะตัดสินอย่างไรผมก็ไม่มีสิทธิ์เข้าไปแทรกแซงหรือห้ามปราม <laughs> อันนี้ก็สุดแล้วแต่คนจะคิดนะครับว่าคิดว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าท่อนที่มันพีคมากๆเลยก็คือพูดถึงเรื่องของการรัฐประหารนะครับ พูดถึงเรื่องของการรัฐประหารซึ่งจริงๆท่านรองนายกก็ใช้คำผิดนะไอ้คำว่าปฏิวัตินี่อย่าไปใช้เลยนะฮะปฏิวัติอย่าไปใช้ใช้คำว่ารัฐประหารดีกว่านะในทางหลักการจริงๆแล้วประเทศไทยเคยมีการปฏิวัติครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือการปฏิวัติเมื่อปี 2475 อันนั้นถึงจะเรียกว่าการปฏิวัติคือเป็นการรัฐประหารเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองคือเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองที่ประสบความสำเร็จนะฮะการปฏิวัติกับการรัฐประหารไม่เหมือนกันการรัฐประหารนั้น ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนรูปแบบของรัฐ แต่การปฏิวัตินั้นคือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐได้สำเร็จ 2475 เลยกลายเป็นการปฏิวัติเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่สำเร็จในประเทศไทยเพราะเปลี่ยนจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่การกระทำครั้งต่อๆมาที่มีการเปลี่ยนรัฐบาลซึ่งมักจะนำโดยคณะทหารนั้นเรียกว่ารัฐประหารคือเปลี่ยนเพียงแค่รูปแบบ เปลี่ยนเพียงแค่รูปแบบข้างใน ไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบการปกครอง <coughs> นะครับแต่เอาเถอะ อันนี้อะ แต่ละคนจะเรียกก็ได้ไม่เรียกก็ได้อันนี้สุดแล้วแต่ก็แล้วกันผมบอกไว้เฉยๆว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ผมเนี่ยโดนเองเลยนะกับตัว <laughs> เล่าให้ฟัง วันที่ 22 พฤษภาคมปี 57 ผมโพสต์ก่อนเพื่อนเลยปฏิวัติโอ้โหทั่วโลกยับ <laughs> เขาเรียกรัฐประหารเขาเรียกรัฐประหารเขาเรียกรัฐประหาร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 เต็มฟีดไปหมดอ๋อ เริ่มต้นวันนั้นผมถึงเข้าใจว่าอ๋อเขาไม่เรียกว่าปฏิวัติว่าเขาเรียกรัฐประหาร วันนั้นเพิ่งเข้าใจก็เลยเอามาบอกต่อนะครับ <coughs> ฮะหลวงป้อมพูดผิดหลวงป้อมใช้คำว่ารัฐปฏิวัติส่วนคนปฏิวัติเนี่ยคนนี้คนนี้ <laughs> เดี๋ยวไปดูช่วงนี้หน่อยดีกว่าแปลกมากดูพร้อมกันครับ
ทั้งในเรื่องนาฬิกาทั้งหมดนี่นะครับ ผมไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะว่าไม่อาจก้าวล่วง ไปใน เรื่องของปปช.เขาได้นะครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของปปช.นะครับ ส่วนในเรื่องที่ ผมจะมีเพื่อนดีสักคนนี่ ของคุณคงไม่เคยมีนะครับผม มีเพื่อนดีคือคบกันมาตั้งแต่ชั้นประถมนะครับเพราะฉะนั้นเรามีอะไรก็ลูกสาวเขาก็เหมือนลูกผมนั่นแหละนะก็แล้วเรื่องของ ปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
นี่
นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง
เนี่ย
ผมยังไม่รู้เลย
ส่วนเรื่องปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องนี่คนนี้คนเดียวเลยที่ทำเนี่ยท่านนายกเนี่ย ตัวผมท่านอนุพงษ์เผ่าจินดาก็ไม่รู้นะว่าทำเมื่อไหร่ ไม่รู้เลยสามปงสามปอใส่สามปอสามเปออะไรกันไปคิดกันเอาเองโธ่ <laughs> เซอร์ไพรส์มาก คุณผู้ชมครับ และ มีมุมกล้องที่จับได้มุมหนึ่งคือท่านนายกรัฐมนตรียกมือขึ้นมาด้วยแล้วยิ้มอันนี้เราก็ต้องแยกเป็นก้อนๆไปนะ เอาก้อนแรกก่อน <coughs> ก้อนแรกคือ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่คิดจริงๆว่าจะเกิดขึ้นนะฮะ ส่วนตัวผม ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมคิดยังไงนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่านี่ไม่ใช่การพลั้งเผลอ นะฮะ อันนี้ไม่ใช่การพลั้งเผลอ อะไรก็ตามที่ใหญ่โตขนาดนี้เป็นเรื่องที่ อาจจะมีวาระซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าที่พูดออกมา ก็ต้องให้คุณผู้ชมนั้นลองใช้ประสบการณ์ในการดูข่าวการเมืองนั้นลองเข้าไปจับกันดูก็แล้วกันว่ามันน่าจะเป็นอะไรไม่เชื่อว่านี่คือการ พูดออกมาโดยที่ ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อน อันนี้ผมเชื่อแบบนั้นส่วนตัวครับแต่สุดแล้วแต่อาจจะคิดว่าเป็นมุกตลกที่พลเอกประวิตรนั้นมักจะทำให้เกิดขึ้นเสมอหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะฮะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่อาจจะไม่สมควรนิดนึงก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ที่ยกมือขึ้นมาแล้วก็ยิ้มนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจว่า ท่านทำไปเพราะว่าเป็นปฏิกิริยาตอบกลับอัตโนมัติหรือไม่แต่ว่ามันก็ต้องมองดูให้ดีว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายนะฮะมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะเอามาล้อเล่นกันแล้วก็ยิ้มกันแบบนี้อันนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงว่าอะไรมันคือสิ่งที่ควรอะไรมันคือสิ่งที่ไม่ควร เรื่องพลเอกประวิตรที่พูดนั้น <coughs> เป็นเรื่องที่แล้วแต่คนจะคิดนะฮะแล้วแต่จะคนจะมองไปว่ามันเป็นเรื่องอะไร มันมีการเตรียมการบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือไม่อย่างไรการที่บอกว่าคนนี้ทำคนเดียวแล้วอีกสองคนตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปบอกว่าตัวเองนั้นไม่มีส่วนในการทำไม่มีส่วนในการเกี่ยวข้องเป็นเพราะอะไร หลังจากคำพูดนี้ผ่านไปเมื่อวานนี้ก็มีคนไปรื้อหลักฐานกันเต็มไปหมดแล้วฮะว่าแท้จริงแล้วพลเอกประวิตรกับพลเอกอนุพงษ์นั้นก็มีความเกี่ยวข้อง ก็คือหลังจากที่มีการปฏิวัติปั๊บก็มีชื่อปรากฏเป็นคณะที่ปรึกษาของคสช.เลยแล้วเป็น2ชื่อแรกด้วยที่อยู่บนลิสต์สูงสุดนะฮะ เราก็ไม่ทราบว่าเรื่องนี้นั้นจะนำไปสู่การตรวจสอบได้หรือไม่ เห็นคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมซึ่งเป็นดาวสภาแต่ก่อนแต่ลาออกจากสสมาสมัครผู้ว่ากทมก็บอกว่าสิ่งนี้อาจจะนำไปสู่การฟ้องร้องได้หรือไม่ในข้อหากบฏนะฮะในข้อหากบฏ ซึ่งข้อหากบฏนั้นก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า เวลาคนทำรัฐประหารเนี่ยมันก็จะมีจุดสิ้นสุดอยู่2แบบด้วยกันนะฮะ ข้อที่1ทำรัฐประหารสำเร็จ ทำรัฐประหารสำเร็จตัวเองก็จะไม่ถูกลงโทษและก็จะมีสิทธิ์ในการจัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว อันนี้ก็คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์นั้น ได้มีได้เป็น กับการรัฐประหารที่ไม่สำเร็จ การรัฐประหารที่ไม่สำเร็จนั้นคุณก็จะกลายเป็นกบฏทันที ผมก็ยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยที่เราได้เรียนกันมา กบฏครั้งแรกหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือกบฏบวรเดช ถ้า พระองค์เจ้าบวรเดชทำสำเร็จก็จะไม่มีคำว่ากบฏบวรเดชเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่จะมีรัฐบาลใหม่ที่นำโดย พระองค์เจ้าบวรเดชมันอย่างเงี้ย <coughs> นะฮะ เราก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าสิ่งวินาทีประมาณสักนาที2นาทีตรงนั้นน่ะพอจบจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วมันจะมีคนนำมาขยายต่อไปเป็นอะไรบ้างมันจะมีคนเอาไปฟ้องอะไรบ้าง1 2 3 4 5จะไปฟ้องที่ไหนและกระบวนการหลังจากนั้นจะดำเนินการต่อไปอย่างไร <coughs> คุณผู้ชม มัน <coughs> เยอะมากคุณผู้ชมลองคิดดูง่ายๆก็แล้วกันเอาง่ายๆนะ แค่การที่จะยื่นเรื่องว่านายกรัฐมนตรี อยู่ในตำแหน่งมาครบ8ปีหรือยังเนี่ย ถ้าสมมติว่าเอาคำคำนี้ไปยืนยันบอกว่า ปฏิวัติมาปฏิวัติคนเดียวตอนปฏิวัตินั้นนับได้ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า มันถ้าคิดดีๆมันก็มีหลายอย่างที่สอดคล้องกัน นะครับ นี่คือช็อตที่2 <coughs> ช็อตที่2ช็อตที่2ผ่านไปเป็นช็อตที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นช็อตที่มาจนถึงวันนี้นะฮะถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกวันกว่าๆจบลงไม่มีอะไรเด็ดกว่านี้ผมเชื่อว่าอันนี้เด็ดที่สุด ในการอภิปรายครั้งนี้คือชี้แล้วเนี่ยท่านนายกเนี่ยปฏิวัติ แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ผมคิดเลยก็ได้นะมันอาจจะเป็นความใส่ซื่อของรองนายกก็ได้นะครับที่อยู่ดีๆก็เนี่ยนี่แหละเนี่ย คนเนี้ย <laughs> มันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ผมอาจจะคิดมากเกินไปไง ถูกไหมฮะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็สุดแล้วแต่คุณก็แล้วกัน ก็จัดการกันเอง เอามากันต่อ ไออันต่อมานี่ก็ตลกเหมือนกันน่ะคือ เป็นความผิดพลาดในการพูดถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือในการรังวัดที่ดินของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยคือคุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับ ท่านก็ออกคลิปมาทีหลังคือท่านพูดคำว่าไอ้เครื่องวัดเครื่องรังวัดที่ดินของกรมที่ดินที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยมันคือเครื่อง ATK ซึ่งคนก็งงเฮ้ยบ้านฉันก็มีนี่หว่าหลายกล่องเลย <laughs> งั้นรังวัดที่ดินเลยดีกว่าเว้ยถ้า ATK รังวัดได้ก็ปรากฏว่า <coughs> นะฮะรู้สึกว่าท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยออกมาทำคลิปชี้แจงเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันคือเครื่อง RTK นะ RTK แล้วก็ต่อด้วยอะไรก็ไม่ทราบยาวๆผมก็จำไม่ได้แต่ท่านก็บอกว่าก่อนไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเผอิญว่าผมตรวจ ATK พอตรวจ ATK ปั๊บอภิปรายไม่ไว้วางใจพอพูดถึงเครื่อง RTK ก็เลยดูมึนๆนิดนึงแล้วเฮ้ยพูดคำว่า ATK ออกไปคนก็ฮากันทั้งสภาแล้วคุณเอ้ย เพราะว่าทุกคนก็ตรวจ ATK ก่อนเข้าสภากันทั้งสิ้นนะฮะลองไปฟังเสียงรัฐมนตรีช่วยตอนนี้ครับ
ที่ราชบุรีเนี่ยกรมป่าไม้เขาส่งเจ้าหน้าที่มาชี้แนวเขตชัดเจนแล้วกรมที่ดินส่ง
ส่งกรมที่ดินไปรังวัด
ไปรังวัดใช้ ดาวเทียมรังวัดกันเลยครับ ATK ใช้ระบบดาวเทียม ไปรังวัด
โอ้โหคุณคือถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าเจ้าหน้าที่กรมที่ดินคือจมูกข้างในของแย่มากแล้วอ่ะแยงกันตลอดแยงกันทุกวันก่อนจะรังวัดที่หนึ่งก็แยง เหยาะเหยาะเหยาะ ไปตัวอีกที่หนึ่งแยง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหยาะเหยาะเหยาะ โอ้ตายเขาก็เลยบอกกันว่าเวลาจะพูดอะไร ในการอภิปรายนั้นก็ต้อง ต้องดูให้ดีนะฮะว่าสิ่งที่จะพูดถึงนั้นถูกต้องหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นการเผลอเรอก็คืออาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าตอนพูดอะไรไปจริงๆมีอีกหลายช็อตกว่านี้นะครับตอนพูดเรื่องกัญชาก็มีหลายคน CBD ก็เป็น CDB นี่ก็เจอเยอะเหมือนกันแต่อันนี้ผมเชื่อว่าให้อภัยได้นะครับไม่ได้มีอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบระเบียบมากนักเป็นเพียงแค่การพูดแล้วมันผิดแต่สิ่งที่พูดผิดนั้นเพิ่นว่ามันเป็นสิ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นอยู่ก็คือ ATK เนี่ยแหละนะฮะ อ้าวแถมนิดนึง ATK เขาขายกันตอนนี้ชุดละ29 บาทแล้วนะ29 บาทนะตอนนี้เพิ่งประกาศมาวันนี้นะครับใครยังไม่มีก็ลองไปหาซื้อกันได้ก็แล้วกันนะฮะ อ้าวคราวนี้ <coughs> อีกเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เลยเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ นายกลุกขึ้นมา ในสภาเพื่อตอบโต้หลังจากที่คุณอมรรัตน์สสพรรคก้าวไกลคุณผู้หญิงที่ ตัวขาวๆตัวเล็กๆที่ออกมาเป็นข่าวเยอะๆนะฮะคุณอมรรัตน์ก็พูดวิพากษ์วิจารณ์นายกไปประเด็นนั้นประเด็นโน้นประเด็นนี้ล่าสุดนายกขึ้นมาพูดตอบโต้และนายกพูดตอบโต้เป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวอ่านข้อความไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม สิ่งที่นายกพูดตอบโต้นั้นนายกพูดตอบโต้ประมาณว่า อยากจะรู้จังเลยว่าในสภานี้ มีกี่คนที่เคยผ่านการเป็นนายกแบบผมอันนี้อ่านแบบประโยค by ประโยคคำ by คำ word by word ผมถามว่ามีสักกี่คนในห้องนี้ที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนนี่คุณชวนน่าจะสะดุ้งนะเนี่ยผมถามแล้วก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นผมย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่าท่านแต่เรื่องการที่จะพูดแข่งกับท่านพูดส่อเสียดให้ร้ายผมสู้ท่านไม่ได้หรอกครับผมยอมท่านอันนี้คือลุกขึ้นชี้แจงหลังจากที่คุณอมรรัตน์ก็น่าจะบริพาทนายกรัฐมนตรีไปพอสมควรคนที่น่าจะโดนกระทบนิดนึงก็คือคุณชวนละมั้ง <laughs> นั่งอยู่บนบัลลังก์ <coughs> วันนี้คุณชวนเพิ่งมาวันแรกนะฮะร่างกายอาจจะยังไม่ค่อย recover มากนักตอนนี้น่าจะฟื้นเต็มที่แล้วเพราะว่าวันพรุ่งนี้น่าจะเด็ดสุด นะ เป็นมา2 สมัยแล้วฮะนายกมีอยู่2 คนแล้วครับที่อยู่ในที่ประชุมสภาที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีมาก่อนอ้าวแต่ว่าตรรกะนี้ก็คงจะใช้ไม่ได้นะเนาะว่าใครเคยเป็นอะไรก่อนมาบ้างแบบนี้ ปิดท้ายโขดคำพูดนายกหน่อย นะ <laughs> มีคำพูดนายกว่าอะไรนี่ปิดท้ายด้วยโขดคำพูดนี้คนทำงานดีกว่าผมก็เอากลับมาให้ได้ก็แล้วกันเรายังยกให้คำนี้เป็นโขดคำพูดที่ จับใจนะ แล้วก็โอ้ผมกลับแน่ผมอยู่ในใจ พลเอกประยุทธ์ตลอด <laughs> นี่ ตอบโต้กันเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะ ตอนจะเป็นนายพลยังให้คนมาขอผมเลยโอ้โห อ้าวผมไม่ได้ชกมวยปากเขามีไว้พูดทุกคนก็พูดได้หมดโอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะอีกอันหนึ่งอ่ะที่ผมเชื่อว่าตอนผมดูผมไม่รู้จะขำหรือว่าผมจะสงสัยดีผมเหมือนคนไบโพล่าตอนผมดูรองนายกนี่คนนี้ ปฏิวัติ ผมไม่รู้นะ ซ่อนเร้นหรือว่า เผลอจริงหรือยังไง ไม่เจอบ่อยๆอ่ะไม่คุณผมว่าในชีวิตนี้ผมจะไม่เจอแบบนี้ละ มันอะไรมัน นั่งคิดข้ามคืนยังคิดไม่ออกว่าตกลงนี่ พลั้งจริงๆหรือต้องการสื่ออะไรกันแน่ เป็นการบ้านแล้วกันครับคุณผู้ชมครับไปขบคิดกันแบบสนุกสนุกเอาแบบไม่เครียดมากก็แล้วกันนะฮะนี่คือสีสันของการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันนี้ก็ทิ้งท้ายอย่างเดียวก็แล้วกันการอภิปรายไม่ไว้วางใจเหมือนกับการวางผังของช่องทีวี คุณจำไว้เลยฮะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเข้มข้นที่สุดมักจะมาในเวลา super prime time ที่คนนั่งดูอยู่หน้าจอและถ้าคุณสังเกต เวลาใครก็ตามที่เป็นตัวสำคัญลุกขึ้นอภิปรายจะมีสมาชิกคนอื่นๆเดินมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมานั่งร่วมอยู่ในเฟรม เพื่อให้คนทางบ้านเห็นว่าเฮ้ยสสบ้านเราอยู่ตรงนั้นเห็นไหมมันทำงาน <laughs> นี่ดังนั้นช่วงนี้คุณเปิดไปช่อง10เดี๋ยวคุณดูสิตัวเจ๋งที่สุดจะมาเวลา super prime time ซึ่งเดี๋ยวนี้เวลา prime time ดันมีหลายเวลาบางทีมา6 โมงเย็นบางทีมา2 ทุ่มหรือไม่ก็2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มลองไปดูกันจบอันนี้ลองไปดูก็ได้ครับ และทั้งหมดทั้งปวงคือจั๊ดง่าวข่าวไม่โง่ใน ยติอภิปรายไม่ไว้วางใจปีพุทธศักราช 2565 ที่ต้องบันทึกไว้ สวัสดีครับ